สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ให้กับพี่น้องชาวราศีกุมนั่นเองค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นยังไงมั่งคะพี่น้องชาวราศีกุมที่ผ่านมา สาหัสสากันเหมือนกับชาวราศีเมษ ป้าหมอหรือเปล่าคะ <laughs> นะคะ คงจะไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมคะ พี่น้องชาวราศีกุมเนาะเออทุกสิ่งทุกอย่างนั้นตั้งอยู่แล้วดับไปนะคะ พี่น้องนะ เกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ณขณะนี้ประเดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายไปแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดให้พี่น้องชาวราศีกุมนะคะ ใจเย็นๆร่มๆนะคะ ตั้งรับกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามานั้นอย่างมีสตินะคะ โดยเฉพาะเรื่องการงานการเงิน เรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรื่องของบริวาร เรื่องของสุขภาพ นะคะทั้งหมดนี้เกี่ยวโยงเกี่ยวพันกันหมดเลยค่ะ พี่น้องชาวราศีกุมค่ะนะ และก็ป้าหมอคิดว่า อ่านะคะ โดยสถิตินะ เมื่อมันเกิดเหตุการณ์มาแล้วเนี่ย ครบหนึ่งไตรมาสแล้วเนี่ย มันค่อยๆที่จะดีขึ้น โดยเฉพาะในเดือนเมษายนนี้นะ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีมัง เอ่อ ชาวราศีกุม ไม่ต้องวิตกกังวลค่ะเรามาทำนายดวงกันเหมือนเดิม <laughs> เช่นเดิมนะคะ พี่น้องชาวราศีกุมค่ะ การทำนายดวงนั้นทำนายดวงโดยรวมโดยกว้างของพี่น้องชาวราศีกุม ทุกท่านนะ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดหรือไม่เกิด ก็ บอกไม่ได้นะคะ เอาเพียงแนวทางไปปรับใช้เช่นเดิมนะคะ พี่น้องนะ แล้วก็รับฟังรับชมอย่างมีสติค่ะ มาดูกันค่ะ ขออนุญาตจับไพ่จำนวน สิบห้า ใบเช่นเดิมนะคะ พี่น้องชาวราศีกุมค่ะ โอเคเอาละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบกว่าลืมนะคะ แล้วก็อีกห้าใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ มาทำนายกันค่ะ พี่น้องค่ะ ไพ่ใบแรกนั้นเนี่ยออกมาว่า สิบ ไม้เท้านะ ณ ขณะนี้ พี่น้องชาวราศีกุมนะคะ ขยันใหญ่เลยนะคะ เนื่องจากว่าเรามีภาระหนัก ทั้งเจ้าของกิจการและพนักงานนะคะ ยังคงที่จะทำงานลุยๆ ต่อสู้กับงานนะประคับประคองดันไปข้างหน้าอย่างไม่ถอย มันต้องเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ มันจะสำเร็จนะคะ โอเคนะคะพี่น้องนะ ค่ะ และมาดูว่าไพ่ใบที่สองนั้น นะคะ คือบริวารคิดแบบไหนดีค่ะ พี่น้องชาวราศีกุมค่ะ ในเดือน เมษายนพี่น้องชาวราศีกุมจะได้รับการสนับสนุนจากบริวารคนใกล้ชิดสนิทสนมรวมถึงลูกค้านะคะเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีกุมไม่มีศัตรูแล้วนะคะพี่น้องนะดีมากๆเลยสำหรับสามเหรียญบริวารจะนำโชคนำลาภมาให้พี่น้องชาวราศีกุมนะคะในเดือนเมษายนนี้มีเฮแน่นอนนะคะพี่น้องนะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นโอเคค่ะและมาดูว่าไพ่ใบที่สามชาวราศีกุมนะคิดแบบไหนคิดว่าอยากจะเปลี่ยนงานคิดว่าอยากจะขยับขยายกิจการคิดว่าอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะที่เป็นไปในทางที่ดีขึ้นดีค่ะนะหนึ่งไม้เท้านั้นสิ่งที่คิดเอาไว้หรือโครงการที่วางไว้ในหัวถ้าได้ลงมือทำนะพี่น้องชาวราศีกุมจะสำเร็จนะคะในสิ่งที่ได้วางแผนเอาไว้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ number one นะและมาดูที่ผ่านมาเป็นแบบไหนที่ผ่านมาก็ใช่ว่าจะย่อยนะคะก็คือ The Sun ก็คือพี่น้องชาวราศีกุมนั้นมีโชคมีลาภนะคะเข้ามาโชคดีในเรื่องความรักนะคะความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขึ้น The Sun เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยป้าหมอคิดว่าชาวราศีกุมอ่ะน่าจะสวนกระแสยังไงไม่รู้ใช่ไหมคะเออคงดีอยู่นะคะโดยรวมนะคะอ่าสำหรับ The Sun ค่ะและก็อีกใบหนึ่งค่ะ ที่ผ่านมาพี่น้องชาวราศีกุมนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อมีความรู้สึกว่าประคับประคองและบางท่านก็อาจจะไม่สบายนะคะอย่างเนี้ยบางท่านก็อาจจะ เอ่อหยุดงานหยุดงานเก่านะคะอย่างนี้นะคะแล้วก็พยายามที่จะหางานใหม่นะคะ ในเดือนเมษายนป้าหมอคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ในเดือนเมษายนนั้นนะพี่น้องชาวราศีกุมจะได้งานทำแล้วล่ะค่ะนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะสำหรับสี่ดาบนะในเดือนเมษายนนะคะเป็นแบบไหนเนาะสำเร็จกิจนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องชาวราศีกุมนะใครที่สอบนะคะในส่วนของราชการเอาไว้แต่ขึ้นไพ่ตัวนี้แล้วขึ้นไพ่หนึ่งไม้เท้ามีโอกาสสอบติดในหน่วยงานของราชการนะคะพี่น้องนะและถ้าไม่เกิดเป็นหน่วยงานของราชการก็จะได้งานทำแน่นะคะพี่น้องนะและก็มั่นคงขึ้นเนาะสำหรับพระสังฆราชค่ะค่ะและมาดูว่าจะต้อง ระมัดระวังเรื่องอะไรสามดาบหนึ่งให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะให้ระมัดระวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ในส่วนของครอบครัวนะคะให้ระมัดระวังในส่วนของหุ้นส่วนถ้าสมมุติมี มีมีแปลนที่จะลงทุนลงหุ้นในเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นให้หยุดไว้ก่อนจะดีนะคะพี่น้องนะแต่ถ้าเกิดว่ามีแปลนและทำไปก่อนหน้านี้แล้วเราก็ต้องตามติดในส่วนของหุ้นส่วนนะคะแล้วก็ใส่ใจเพิ่มมากขึ้นมีข้อมูลให้ชัดเจนขึ้นเราก็จะได้ไม่ผิดหวังอกหักนะคะพี่น้องนะโอเคนะคะสามดาบนะให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะพี่น้องชาวราศีกุมค่ะ และในส่วนของครอบครัวเป็นแบบไหนในส่วนของครอบครัวนั้นหนึ่ง ก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรแต่พี่น้องชาวราศีกุมนั้นยังคงที่จะมีภาระมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลคนในครอบครัวบุตรหลานนะคะอืมจะต้องใช้เงินไปกับคนในครอบครัวพอสมควรนะคะพี่น้องชาวราศีกุมแล้วก็เป็นห่วงคนในครอบครัวมากๆนะโอเคค่ะสำหรับเด็กถือเหรียญ และก็ สรุปน่าดีมากๆเลยนะคะราชินีถือเหรียญนะพี่น้องชาวราศีกุมนะในเดือนเมษายนจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะพี่น้องนะถึงแม้ว่ามันจะไม่เยอะแต่จะได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ช่วงการเงินนั้นรู้สึกว่าจะขาขึ้นนะคะอ่าสำหรับราชาราชินีเหรียญนะคะพี่น้องชาวราศีกุมจะไม่ช็อตในเรื่องของการเงินแล้วล่ะค่ะค่ะและสรุปว่ายังไงสรุปนะคะ สรุปก็คือให้ ระมัดระวังหนึ่งเรื่องของสุขภาพสองเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว ใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วและมีคนรักอยู่แล้วให้ระวังบุคคลที่สามเข้ามาทำให้เกิดการแตกแยกผิดใจกันค่ะ ใครที่ก่อนหน้านี้ได้ผันหลังกันไปสักพักหนึ่งนะคะพี่น้องนะในเดือนเมษายนก็จะกลับมาวนกลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ เอาเป็นแบบนั้นกันเนื่องจากว่าเรามีลูกมีหลานนะคะอ่าอย่างเงี้ยนะคะมีลูกมีหลานอยู่ในครอบครัว เราก็เลย เอ่อมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเริ่มต้นใหม่ดีกว่า นะถ้าทะเลาะกันนั้นจะเป็นห่วงบุตรหลานอ่านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีกุมนะโดยรวมนะป้าหมอว่าดีนะในเดือนเมษายนค่ะและมาดูสรุปอีกทีหนึ่งนะห้าใบนะไพ่ใบแรกพระสังฆราชนะคะเห็นไหม สำเร็จกิจนะคะในสิ่งที่วางแผนเอาไว้นะคะ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องชาวราศีกุมนะถ้าสมมุติว่าว่างงานแล้วก็สมัครงานเอาไว้และสอบงานในส่วนของราชการมีโอกาสที่จะสอบติดนะคะเที่ยวนี้นะคะพี่น้องนะค่ะและในไพ่ใบที่สองนะคะมีเกณฑ์ออกเดินทางไกลนะคะประสานงานออกนอกพื้นที่ทำงานทำกิจทำการนะคะ สำเร็จหน่อยๆแต่ว่าสำเร็จนะคะพี่น้องนะสำหรับไพ่ The Chariot นะและก็ไพ่ใบที่สามนะคะชีวิต ชีวิตไม่อยู่กับที่พลิกปาฏิหาริย์จะเกิดนะเกิดเรื่องดีๆขึ้นแต่ก่อนหน้านี้มีปัญหาอุปสรรคเข้ามานะคะแต่ขึ้นไพ่ Way of Fortune นะคะก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีหมดเลยนะคะพี่น้องชาวราศีกุมนะดีใจด้วยนะคะและสิ่งที่จะต้องเตือนค่ะ นะเมื่อตะกี้ขึ้นในลักษณะของไพ่สรุปนะห้าถ้วย ขึ้นเดวิลไพ่สรุปก็คือหมายความว่าให้พี่น้องชาวราศีกุมภ์ระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของหุ้นส่วน นะคะถ้ามีนะ เราจะผิดหวังนะคะหรือรีวิวแล้วก็ให้พี่น้องชาวราศีกุมภ์นะอย่าเกิดความโลภนะคะและก็ทำอะไรอย่าผิดกฎหมายให้ถูกต้องตามกฎหมายเอาไว้นะคะอย่าเป็นงานสีเทาๆให้เป็นงานสีขาวค่ะเราถึงจะโอเคนะคะ และก็โดยสรุปนะคะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในที่อยู่อาศัยนะคะโยกย้ายไปในทางที่ดีขึ้นถ้าปรับปรุงในที่อยู่อาศัยรวมถึงว่าปรับปรุงใน ที่ทำงานโยกย้ายตำแหน่งงานใหม่นะคะ ย้ายที่อยู่อาศัยก็ไม่ได้ไกลจากที่เดิมมากนักนะคะย้ายแล้วดีนะคะและถ้าสมมุติโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานนั้นก็คือพี่น้องชาวราศีกุมภ์มีภาระงานเพิ่มขึ้นเงินก็เพิ่มด้วยนะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นป้าหมอคิดว่าพี่น้องชาวราศีกุมภ์นั้นในเดือนเมษายนนั้นเนี่ย หนึ่งสรุปเลยนะคะพี่น้องนะหนึ่งการงานมั่นคงขึ้นมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนสองนะคะ มี โชคลาภนะคะแบบฟุกๆเข้ามา เรื่องของการเงินนะคะจะไม่ช็อตมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือแต่ก็ยังคงที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินอยู่จะใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยไม่ได้นะคะพี่น้องนะอีกอันหนึ่งก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นพิเศษนะคะในกรณีที่มีครอบครัวและมีคนรักอยู่แล้วมีโอกาสที่จะผันหลังกันนะคะอ่าเอาเป็นแบบนี้กันนะคะสองสามเรื่องที่จะต้องระมัดระวังนะคะอ่ามีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเอาเพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรนะคะในเดือนเมษายนนั้นขอให้พี่น้องชาวราศีกุมภ์นะคะเฮงเฮงรวยรวยนะคะโชคลาภทวีคูณนะคะพี่น้องนะค่ะสวัสดีค่ะ